สักครู่นะครับเป็นโมเดลปืนนะครับของ Colt Mustang Pocket Lite นะครับ อันนี้ก็พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง นี่ครับ ดูรายละเอียดชิ้นงานก็อันนี้คือเป็นไฟล์ที่เราสแกนขึ้นมาเองนะครับ ชิ้นงานก็ดูแล้วเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามขนาดและมิติของปืน Colt Mustang Pocket Lite ต้นฉบับนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ support กันครับ ก่อนที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ ต้องแกะ support ออกก่อนนะครับ ที่เป็นส่วนเกินจากการพิมพ์นะครับ อันนี้ก็แกะ support ออกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวโมเดลนะครับ ปืนที่เราพิมพ์ขึ้นจากไฟล์สามมิตินะครับ เป็น Colt Mustang Pocket Lite นะครับ ตัวนี้ถือว่าหายากนะครับในการนำปืนนะครับ มาขึ้นรูปทำซองนะครับ โมเดลที่มีขายที่อเมริกานะครับ ก็ไม่มีตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็น Pocket Lite นะครับ จะเป็นตัว เอ็กซ์ เอส พี นะครับ ตัวนี้พอดีเลยนะครับ มีลูกค้าเอาปืนจริงนะครับ มาปั๊มหน้าร้านผมก็เลยถือโอกาส สแกนไฟล์ปืนเก็บไว้นะครับ แล้วก็พิมพ์ขึ้นรูปสามมิติเอาไว้เพื่อเป็นการลองปืนนะครับ ความทนทานนะครับ ก็เพียงพอสำหรับการลองซองปืนนะครับ แต่ขนาดและน้ำหนักมันก็สู้ Blue Gun ไม่ได้นะครับ Blue Gun ก็คือเป็นแบรนด์ training gun นะครับของอเมริกานะครับ กระบอกหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม พันนะครับ เป็นปืนที่ใช้ฝึก แต่ตัวนี้น้ำหนักก็เบานะครับ ยังใช้ฝึกไม่ได้ ความทนทานก็ยังสู้ Blue Gun ไม่ได้นะครับ ใช้ลองซองปืนได้อย่างเดียว รวมถึงความทนทานนะครับ ก็ยังไม่สามารถเอาไปปั๊มขึ้นรูปซองไข่เด็กได้นะครับ ตัวนี้ใช้ลองได้อย่างเดียวนะครับผม นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่หาซองปืนรุ่นนี้อยู่นะครับ ต่อไปนี้นะครับ ก็น่าจะเริ่มขึ้นลายผลิตได้แล้วนะครับสำหรับ Colt Mustang Pocket Lite นะครับ เพื่อนๆที่กำลังหาซองตัวนี้อยู่ก็สั่งเข้ามาได้เลยครับ